ถ้ามัวแต่ไปถอดใจตั้งแต่แรกอะไม่มีทางสำเร็จหรอก คือคุณอาจจะโชคดีสำเร็จ แต่คุณตอบไม่ได้ด้วยซ้ำว่าคุณสำเร็จเพราะอะไร แต่อีกทางหนึ่งถ้าคุณล้มแล้วคุณตอบได้ว่าเพราะอะไร มันยังป้องกันไม่ให้มันเกิดตรงนี้ได้อีกในอนาคตครับ จริงๆต้องบอกว่าผมกับ partner เป็นคนชอบเที่ยวกันก่อน ทีนี้ตอนเราไปเที่ยวกันเรื่อยๆเนี่ยเราเริ่มรู้สึกเล็งเห็นถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่างทางบ้าง เช่นสมมติเราอยากไปใน destination เดิมๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ้ยทำไมเราต้องไปเที่ยวตามคนอื่นทำไมเราได้ไปเที่ยวแต่ที่เดิมๆ ก็เลยอยากจะหาตัวช่วยสำหรับนักเที่ยวหลายๆคนให้เขาได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับ ก็เลยเริ่ม develop ตัว Tripniceday ขึ้นมาเพื่อแก้ pain point ในจุดนี้ครับ ที่ผ่านมาเขาอาจจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ต่างๆ เพื่อเข้าไปดูทริปที่คนอื่นเคยสร้างไว้ และเลือกสิ่งที่เราชอบมาจดไว้ที่หนึ่งก่อน เขาต้องเอาสิ่งเหล่านั้นมาร้อยเป็นทริป ที่ผ่านมาจะเป็นกระดาษหรือเป็นไฟล์ Excel บางอย่าง เพื่อแชร์ให้เพื่อนเขาเห็นถึงตารางการเดินทาง จะดีกว่าไหมถ้าเรารวมกันได้ในที่เดียว คุณเข้ามาคุณไม่ต้องออกไปไหนเลย คุณหาข้อมูลที่เที่ยว คุณ plan ทริปลงไปในกระดาษ แล้วคุณยังสามารถจองที่ต่างๆได้ด้วยเนี่ยมันน่าจะง่ายกับทุกคนมากกว่านะ ในพันทิปเองเวลาเข้าไปเราก็ไม่ได้อ่านกระทู้เดียวอยู่แล้ว คนเราจะอ่านกันทีแบบ สี่ห้ากระทู้ ซึ่งสุดท้ายร้านที่เราชอบอยู่กระทู้ไหนอาจจะจำไม่ได้ เราก็เลยมองว่าการรวมกันเข้ามาในที่เดียวเพื่อให้มันจบในตัวได้เลยเนี่ยมันเป็น all in one ที่ทำให้กลุ่ม user เขามีความสะดวกสบายในการจัดทริปมากขึ้น ต้องบอกกันว่าแต่ก่อนเราไม่เคยลุย Tripniceday กันเต็มตัว เรามองว่ามันเป็นงานอดิเรก เนื่องจากทั้งคู่จริงๆมีมีบริษัทของตัวเองทั้งคู่ครับ แต่พอถึงเวลาจุดหนึ่งเนี่ยที่เราเริ่มมองว่ามันทุ่มเทให้กับสิ่งนี้มากกว่าธุรกิจหลักของเราตอนนั้นแล้ว ก็ยังคุยกับ partner ว่าเออหรือสุดท้ายก็ทำแพลตฟอร์มนี้เพื่อสังคมไปเลย ใครจะใช้ก็ใช้ แล้วก็เปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ย แล้วก็ไปหารายได้จากธุรกิจอื่นเอา แต่พอทำไปทำมาก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้ เราทำงานฟรีไม่ได้ ถ้ามันจะเริ่มจริงๆเนี่ย เราต้องใช้อะไรบ้าง เราต้องใช้คนที่พัฒนาเข้ามากับคนที่คอยวาง goal ให้มันนะครับ ซึ่งบังเอิญผมกับ partner ทำได้ในส่วนนี้ทั้งคู่ โดยที่เรายังไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเพื่อให้คนอื่นเข้ามาทำ เราก็ยิ่งมองว่าเออจริงๆสิ่งเดียวที่มันเสียไปมันคือเรื่องของเวลา ซึ่งเดี๋ยวนี้การจะสร้าง awareness หรือว่าโปรโมทแบรนด์เนี่ยมันต้องใช้เงินอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook หรือว่าอะไรก็ตาม เราก็เลยเริ่มมองหาแหล่งเงินทุน ทีนี้มันจะมีเพจรอบแรกครับในการส่งอีเมลไป ด้วยความที่เราสร้างทุกอย่างมาจากความชอบ เรายังไม่รู้ว่าจริงๆ ทุกงานเราต้องคิดถึง business model ที่มันชัดเจน ปัญหาที่ถูกตอบกลับมา ให้ล้มเลิกไอเดียธุรกิจนี้ซะ เนื่องจากว่ามันไม่สามารถสร้างรายได้ได้จริงหรอก ถ้ามันจะทำได้ไม่จริงในความคิดของเขาอะเราก็ไม่ได้มองว่าเขาผิดนะ เราก็ยังมองไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะสร้างรายได้ยังไง แต่ก็พยายามคิดบวกว่าเออคนกลุ่มนี้เขาอาจจะไม่ใช่ investor ของเรา investor ของเราจริงๆ ต้องเป็นคนที่มองเห็นในศักยภาพ มองเห็นถึงข้อดีของ Product แล้วรู้ว่าจะเอา Product เนี้ยไปทำยังไงต่อให้ได้ ก็เลยเดินสาย pitch ไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นมา แล้วก็หนึ่งในคอมเมนต์ที่ได้รับมาและยังจำถึงทุกวันนี้คือไอเดียของเราค่อนข้างดี ในตัวของรายได้เนี่ยเรายังไม่ต้องสนใจหรอก เรามองว่าเราทำในสิ่งนี้ไปก่อนตราบใดที่มันทำได้ดีมีคนรักเรา เดี๋ยวเงินมันจะตามมาเอง ต้องบอกว่า nia เปิดโปรแกรมให้เข้าไปจอยเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นให้ทั้งเงิน หรือว่าให้ทั้งเป็น incubate โปรแกรมที่เข้าไปฟังไปอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ได้ไอเดียอะไรใหม่ๆเข้ามา สองสิ่งที่ตอบได้ในตอนนี้แล้วกันถึงการได้มาซึ่งรายได้ ส่วนที่ หนึ่ง จะเป็นเรื่อง Sponsor Ad ครับ ก็คือสำหรับร้านค้าที่อยากถูกเลือกขึ้นมาใน area นั้นๆ ให้เป็น Top Pick นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของ Affiliate Partner เราเป็น Partner กับที่หนึ่งเนี่ย เราพา Traffic หรือพา User ไปซื้อกับเขา ทีนี้สิ่งในทางกลับกันที่เขาจะให้เรากลับมา เป็นค่าหัวแต่ละคน ผมยกตัวอย่างอย่างการจองโรงแรมนะครับ ตอนนี้เราเป็น Affiliate กับทาง Booking และ Agoda ซึ่งในทุกๆ ครั้งที่มีการจองโรงแรมเกิดขึ้นในระบบของเราเนี่ย Booking กับ Agoda ก็จะ kick back กลับมาให้เราเป็น Commission fee ซึ่งมันสามารถ apply ได้กับอีกหลาย ๆ industry เลย ไม่ว่าจะเป็นรถเช่า เป็นการจองร้านอาหาร เป็นซื้อตั๋วจากสถานที่ต่างๆ ก็ตามครับ ทาง Tripniceday เองไม่ได้มองว่าเราเป็นศัตรูกับใครเลย สิ่งที่เราต้องการจริง ๆ คือเราอยากเป็นเพื่อนกับทุกคน เอาสิ่งที่เขามีมาเติมเต็มในของเราช่วยกัน มันเป็น all in one platform จริง ๆ ที่ทุกคนสามารถเข้ามาและได้ผลประโยชน์ User ได้ผลประโยชน์จากการที่ใช้ฟรี มี info ต่างๆ สร้างความสะดวกสบายได้มากขึ้น ผู้ประกอบการต่างๆ สามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ โดยที่เขาไม่เสียอะไร คืออยากให้มองว่า Tripniceday เป็นเหมือนเป็นเหมือนสวิตเซอร์แลนด์ของการท่องเที่ยวอะครับ เป็นดินแดนกลางที่ทุกคนสามารถเข้ามาแล้วก็ร่วมสร้าง win-win situation ไปด้วยกัน จริงๆ startup สนุกนะแต่ผมว่าเหนื่อย ไม่มีใครมานั่งตีกรอบให้เราว่าเราต้องทำอย่างนี้ เราต้องทำอย่างนี้ คุณอาจจะต้องมี passion ที่ที่แท้จริง มีความรับผิดชอบที่เพียงพอในการสร้างสิ่งนั้นออกมาให้มันเกิดขึ้นได้ครับ ไม่ว่าเราจะคิดอะไรก็ตาม มันมีความผิดพลาดอยู่แล้ว แต่ที่สำคัญคือคุณต้องรับความผิดพลาดนั้นให้ได้ และเรียนรู้เพื่อพัฒนาให้มันไม่เกิดซ้ำให้ได้ครับ ถ้ามัวแต่ไปถอดใจตั้งแต่แรกไม่มีทางสำเร็จหรอก คือคุณอาจจะโชคดีสำเร็จ แต่คุณตอบไม่ได้ด้วยซ้ำว่าคุณสำเร็จเพราะอะไร แต่อีกทางหนึ่งถ้าคุณล้มแล้วคุณตอบได้ว่าเพราะอะไร มันยังป้องกันไม่ให้มันเกิดตรงนี้ได้อีกในอนาคตครับ ก็เลยมองว่าโอเคมันมันควรจะต้องมีล้มบ้างระหว่างทางเพื่อให้มันเรียนรู้ครับ